ได้ผักก่อนจะออกไปข้างนอกค่ะ วันนี้เทศกาลซานเฟอร์มีนนะคะ วันแรก สั่งกับพี่วิทยาค่ะ ดูสิสวยมาก สั่งกับพี่เขาได้แต่ของแบบสดๆ โอ้ นี่แถมมาให้จูนค่ะ เพราะมันยังไม่แก่มากเนาะพี่เขาก็คงอยากจะให้จูนมาทำอาหาร นี่ของโปรดจูนเลยค่ะ พริกเขียวพริกแดงไม่มีค่ะ นี่ราคาของที่สั่งมาค่ะ สั่งเมื่อวานได้วันนี้เลยค่ะ จูนพร้อมกินแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากอกแล้วจ้า ตอนนี้บ่าย 3:20ค่ะ จูนอยากกินนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเนาะค่ะเนาะถุงอันเก่าเหรอค่ะ จูนแช่แข็งไว้ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ โอ้ยฮ้อนฮ้อน <laughs> The time now 3 p.m. 20 minutes. I'm going to have some noodle ducks, yeah, braised duck noodle soup. Come join me, come come. มาพี่น้องมา อันสิกินทาซ้ำฝนมันสิหยุดไหมค่ะ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดมาค่ะพี่น้อง บักพริกแต่มาใหม่ที่ไหเมืองนะค่ะซื้อนำอยุธยา เมื่อนี้เทศกาลวิ่งวัวกระทิง วันที่2ค่ะ แซ่บพี่น้อง ขอโทษ จูนขยับก็แล้วค่ะ จูนว่า มันอยู่ไกลอยู่ไกลโตจูน <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเด้อ จูนจ้าดีแล้วล่ะแต่พ่อก้มกินก็อยู่ไกลค่ะแท้ เส้นหมี่ ใบโหระพาไทย จัดเลยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้ว โอ้ยเผ็ดเผ็ดบักพริกสะใจจุนครับ มาลวกกระสุนค่ะ จุนมักกินกับมันพริกสดค่ะ บ่ได้ย่างบ่ได้เผาหรอก กินสดๆเลย ตอนแรกว่าจะออกไปกินข้างนอก บัดฝนตกก็เลยว่า โอ๊ย เฮ็ดกินในเฮือน ซ้ำรอให้ฝนหยุด จุนปิ้งใส่ ไปปรุงใส่บักพริกนำเด้อค่ะนี่ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ค่ะ เทศกาลวิ่งวัวกระทิง บ่มีวัวกระทิงวิ่ง เขาบ่จัด เขาเอิ้นว่าบ่จัดแบบออฟฟิเชียลเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้จัดแบบเป็นทางการ แต่คนก็ใส่ชุดขาวแล้วก็ใส่ผ้าแดงคาดคอแล้วก็คาดเอวคือเก่าค่ะ โอ้ คนก็หลาย ตำรวจก็หลาย เวลาเขาไปดื่มในบาร์จั่งซี้ เขาต้องถ่าคิว เขาบ่ให้ยืน ให้นั่งอย่างเดียว เขาต้องถ่าคิว ถ่าโต๊ะว่าง แมเนเจอร์บาร์ที่บักจูนรู้จัก เมื่อวานบอกว่าบักจูนว่า คนที่เพิ่นต้องเฝ้าระวังหลายที่สุด หมายถึงว่าร้านบาร์เพิ่นนี่จ้ะ ผู้เฒ่ากับวัยรุ่น เพราะว่าเขาบ่ค่อยใส่หน้ากาก ผู้เฒ่าไหมคะ อยู่อันเบนิดอร์ม เว้ากันเนาะ แฟนจูนเว้าให้ฟังว่า เพิ่นเว้ากันว่า พวกฉันฉีดวัคซีนเข็มสอง ครบสองเข็มแล้ว ฉันบ่จำเป็นต้องใส่หน้ากาก <laughs> นี่แหละ หม่องมันสิเสี่ยงค่ะ มาต่อจ้าจูนฮ้อน จูนไปเปิดหน้าต่างให้มันกว้างๆ ถั่วงอกนั่นนี่มีอยู่ ตอนแรกว่าสิซุปหน่อไม้ มันสิใช้เวลาโดนโพด ว่าสิซุปหน่อไม้กินกับบักเขือเปราะไหมคะ อันนี้เฮ็ดง่ายกว่า เพราะว่าน้ำซุปจูนแช่แข็งไว้ แค่เอาผักเอาเส้นมาลวกเนาะค่ะเนาะ ได้กินไวกว่าค่ะ เปรี้ยวนำ <laughs> พริกจินดาค่ะ เผ็ดเผ็ด <laughs> รอพริกแดงก่อนค่ะ สิซื้อมาหลายๆเลยบัดทีนี้พริกแดง ซื้อมาตากแห้ง กลับไทยปีนี้ก็สิซื้อหลายๆคือกันค่ะ เพราะว่าปีหน้าคงสิบ่ได้กลับไทย อยู่ยาวเลย กินรองท้องค่ะ เพราะว่า ไปร้านบาร์ก็กินคือเก่ากินพินโช ว้าว เห็นดาว เว้ย กระดูก แมงวันมาแล้ว มันเพิ่งอาบน้ำสระผม บ่ได้ว่าสิเหม็นปานนั้นเด้ <laughs> ถึงมาตอมหัว <laughs> เอ้ยแมงวัน หน้าร้อนมันก็มาค่ะแมงวันนี่มีแต่โตบักใหญ่ๆซ้ำสร้าง <laughs> แดดเริ่มออกแล้ว ไปกินผักบุ้งกันค่ะ อืม